สุคนเนาะค่ะ ตามต่อพ่อสายัญหรือว่าเซียนเทวดาเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วศูนย์หกสามนะคะ แตกสามตัวโต๊ดเนาะค่ะ ถือว่าเลขของเพิ่นแม่นคือกัน งวดนี้สิเป็นตัวใดโทรสัมผัสไปนำกันนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่าพ่อสายัญเนาะค่ะ หรือว่าเลขเซียนเทวดาเนาะค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วศูนย์หกสามเนาะคุณพ่อ
ครับ
อ่าเป็นเป็นเลขมาจังไดก่อค่ะ เป็นเป็นเลขฝันหรือว่า
เดี๋ยวนะครับ ผมสีเท้าคว่ำให้ฟังมันจังสีที่เข้าใจงวดที่งวดนี้
ค่ะ ค่ะ
แรกๆมันเป็นเลขธูปนะครับ
จ้า
เพิ่นให้ YouTube ผมไหว้พระอยู่เพิ่นให้ YouTube
ค่ะ
บัดที่นี่ผมก็เลยอ่าว่ามันเพิ่นให้นั่นมันมันเป็นหกสามก้อนแล้วศูนย์นั่นมันจึงคอยง้อง้อง้อมันก็เลยเป็นหกสามศูนย์
อืมธูปไหว้พระ
ครับ
จ้า
บัดที่นี่ผมมานะ ผมมาหน้าวันกับแก่เพิ่นก็เลยห้องสิบเทือ
อืม
ผมเลยเป๋
ค่ะ
เพราะว่าก็ตัวนี้เพิ่นเป็นกับแก่เทวดานะครับ ผม
ค่ะ กับแก่เทวดา
ครับเพิ่นเคยให้ผมอยู่เฮียนเพิ่นห้อง เพิ่นห้องสิบเทียนั่นมันออกหนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นห้องอยู่หน้านี่เพิ่นห้องเจ็ดเทียมันออกหกเจ็ด
อืม
เพิ่นห้องเก้าเทียมันออกเก้าเจ็ดเก้า
อืม
แต่งวดนี้หันหลังจากที่เพิ่นให้ผม YouTube แล้ว ผมมานั่งเพิ่นได้ห้องสิบเทีย
อืม
ปกติผมนั่นถ้าเพิ่นบ่ห้องอยู่หน้าน่ะผมจะถือเต็มๆเลยนะครับ
จ้า
คือผมมั่นใจว่าหกสามศูนย์กับหกศูนย์สามผมต้องต้องเอาอยู่แล้ววันเถอะ
ค่ะ
เพิ่นเลยมาห้องรัดบัด
ค่ะ
เพิ่นห้องรัดเพิ่นย่านผมได้หลาย
<laughs>
เพิ่นย่านผมเอาบ่เป็นเพิ่นย่านผมเกิดเป็นความโลภความหยังเพิ่นเลยเพิ่นเลยบอกไว้
ค่ะ
เพิ่นเลยให้ไว้ให้ห้องรัดคือห้องรัดนี่ความหมายของเพิ่นคือ เพิ่นให้ไว้ต่องวด
ค่ะ
จังว่าผมมาแปะผมมาเปเป็นจากหกสามศูนย์นั่นผมมาเปเป็นสามเก้าศูนย์
ค่ะ
ที่ผมส่งสามเก้าศูนย์เห็นไหม
จ้า
แล้วตัวตัวกันจังเป็นไอ้ไอ้สามหกศูนย์
จ้าก็เขาอยู่เขาสามตัว
นี่แหละ เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้แล้วแต่ว่าเพิ่นมาห้องรัด
อืม
ผมก็เลยเป๋เลยเพิ่นบัดที่นี่ผมเลยถามเพิ่นว่าเลขที่เพิ่นมาให้รัดผมมันเป็นเลขงวดนี้บ่ปู่เพิ่นก็เลยว่าแม่น คือว่าไงความหมายของเพิ่นคือเพิ่นเพิ่นให้เฮารัดไว้เลย
อืม
บัดที่นี่ผมก็คนซื่อเนาะเพิ่นให้จังไดผมก็เชื่อเพิ่นผมก็เชื่อจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมฮู้ผมก็ฮู้อยู่ว่าอยู่เฮียนกับเพิ่นนั่นน่ะให้ ครับคือว่าบ่มีบ่มีผู้ใดสิไปเฮ็ดได้
อืม
อ่าธูปที่มันไหม้แล้วมันมันงอเป็นตัวเลขน่ะมันบ่มีผู้ใดสิไปไปเฮ็ดได้แล้วก็มีผู้ใดสิ สิเห็นนะครับเห็นคนค่อยเชื่อดอก
ค่ะ
บัดที่นี่ผมก็ได้ถามเพิ่นที่ผมถามถามเพิ่นว่า เอาปู่ เอามื้อคืนคือให้หก หกสามศูนย์มานี่คือให้ เป็นไอ้เป็นศูนย์เก้า เป็นหนึ่งแต่เก่านี่ปู่ห้องสิบเทื่อเนี่ยมันเป็นหนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
ไอ้หกตัวนั้นมันเป็นเก้าตัวนี้บ่ปู่ที่ผมถามเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
ผมเพิ่นก็ได้ว่าแม่นเพราะเพิ่นว่าแม่นผมก็ได้ส่งสามเก้าศูนย์เลย
อืม
แต่ที่นี่มันเลยมันมาออกตัวเพิ่นให้อยู่อยู่อยู่เฮือน
ค่ะ
แล้วเลขนี้ เลขนี้ก็เลยสิเป็น เอ่อมันสิมีอยู่อยู่สองชุดนะครับเฮาก็ต้องกัน กันนำนะครับ คือสามสามศูนย์เก้า ตัวเก่านะครับ
งวดนี้บ่ค่ะ
นะครับผม แม่นแม่นครับ ตัวเก่าที่ที่เพิ่นมาห้อง ที่เพิ่นมาให้ให้รัดไว้ที่ออกหกสามศูนย์นั่นไหม
อืม งวดนี้สามศูนย์เก้า
แม่น สามศูนย์เก้าคือดอกว่าครับว่าว่าว่ามันมาจากไส
ค่ะ
ก็ก็มาจากเพิ่นห้องรับไว้ อันนี้
จ้า สองตัวล่างเดี๋ยวจ้า
สองสองตัวล่างกับอันนั้นล่ะไก่ไอ้ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่นล่ะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะจ้า
แล้วตัวนี้นั่น อีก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 ชุดหนึ่งนั่น เพิ่นห้องสิบเทื่อน่ะมันเคยเป็นหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
ครับ
ตัวร่องบ่จ้า
นี่คือ ว่าไงว่า ผมถามเพิ่นเพิ่นว่าตัวตัวนี้เลยเด้ ตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเลยเด้
อืม
เพราะว่าเพิ่นห้องเพิ่นห้องสิบเทื่อน่ะมันเคยออกหนึ่งศูนย์เก้าเลย
ค่ะ
แต่ว่า หาเพิ่นเถียนเฮาไว้น่ะนะเลขสามตัวนั้นหามันยั่งหามันเป็นหลักร้อยนะแม่คุณคุณเบิกทรัพย์
ค่ะ
นะแต่ว่า อ่างง งงบ่ครับนี่
อ๋อ อันบ่จ้าเข้าใจอยู่
นั่นนั่นนั่นละคือ
บัดนี้พ่อบ่ฝันบ่
ฝันผมก็ฝันดีอยู่
อืมฝันจังไดแน่
ฝันนั่น เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ผมฝันว่า มี มีคนนั่น หนึ่ง หนึ่งตัวเงินตัวทองไม่ผมกินสามตัว
โอ้สิบ่เข้าทั้งสามผุนบ่สัน
ผมกินตัวหนึ่งอีกสองตัวบ่ทันสุก
อืม
บ่ทันสุกแล้วผมคิดว่ามันน่าจะติดต่อกันนะครับเลขเลขสามตัวเพิ่นเพิ่นเตรียมไว้นี่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของของความเชื่อระหว่างผมกับเพิ่นนะครับ
จ้า
ผมก็อาศัยเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ดีนำเพิ่นก็ว่าเพิ่นดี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 ผมก็
เพิ่นนี่ตุ๊กตุ๊กแกบ่จ้าหรือ
นี่อยู่ เว้าง่ายๆครับ
เป็นพุ่ม
ก็พวกนั่นล่ะเพิ่นก็แก้ห้อง้
โอ ค่ะค่ะ
บอกง่ายๆซะเพิ่นเพิ่นมาถึงก็แก้ก็ได้เพิ่นอันนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จังจังอยู่เฮือนผมผมบ่เคยมีงวดนั้นออกหนึ่งศูนย์เก้าจักจักแก่มามาแต่ไสเนาะ
ค่ะ
<coughs> บัดทีนี้งวดมันออกหนึ่ง หนึ่งเก้าซื่อๆนั่นอยู่เฮือนผมที่มีเก้าติดมาติดมาเลยน่ะนะ
อืมกับแก่นี่บ่ค่ะ
ครับแก้นี่แล้ว
อ๋อห้องเท่าใดสีเลขสีติดเก้า
ติดแมน
อืมเก้าหยังเนาะบาดนี้มักตัวใดค่ะรักเก้านี่
งวดนี้ก็ รักเก้าผมก็มักอ่าหนึ่งศูนย์เก้านี่แล้วเพิ่นเพิ่นเคย
เคยได้
อ่าห้องห้องอยู่เฮือนสิบเที่ยมันออกหนึ่งศูนย์เก้าผมผมบ่ฮู้
อืมเคยออกหนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
ผมผมซื้อ ผมซื้อไอ้เดี๋ยวเด้อมันออกหนึ่งศูนย์เก้าผมซื้อหยังเนาะตอนนั้นถ้าแก่มันออกสิบเที่ยผมซื้อเก้าหนึ่งมันออกศูนย์เก้ามันออกไปจังกล้าส่งกล้าปล่อยว่าเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นยินดีให้ละละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อก็
ค่ะ เคยได้เคยหมานเนาะ
แต่ ฮะ
เคยได้เคยหมานเนาะ มันก็สิมาอีกอยู่ตี้งวดนี่ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ได้